วันนี้มากินข้าวกับสามี <laughs> สั่งแล้วค่ะ รอเขาเอามาให้ รอเขาทำอยู่นะคะ บรรยากาศดีมาก เบบี้ <laughs> บรรยากาศดีมากค่ะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มาแล้ว อยู่ริมทะเลค่ะ เดี๋ยวก็มาแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค <laughs> มาแล้วนะคะ นี่ หน้าตาอร่อยไหมเอ่ย นี่ อันนี้ของสามี อันนี้ของสามี อันนี้ของ ภรรยา อืม โอเค อ่ะ อิ่มแล้วค่ะ หมดแล้ว ของสามีก็หมดแล้ว อร่อยเวอร์ บรรยากาศ โอเคค่ะ อิ่ม อิ่มมากค่ะ อีแมงวันคำ โอเคฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย